สวัสดีครับผม อ๋อสวัสดีกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะก็ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ 21 เดือนกันยายน 2568 ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็ ลุงโจก็มาอัปเดตนะฮะ การรีโนเวทร้าน ช่วงนี้อยู่ในการทำร้านนะครับนะส่วนบ้าน นะที่ทำยังค้างอยู่ก็เอาเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ นะเพราะว่าร้านค้าเนี่ยมันก็ อยู่ในส่วน บ้านของลุงโจนะครับนะซึ่งก็จำเป็นจะต้องได้ ลุยนะครับนะในส่วนของการรีโนเวท นะครับจากร้านที่มันโทรมๆนะครับนะกลับไปดูได้ที่ประมาณ 2-3 EP นะฮะ นะก่อนหน้านั้นก็จะเห็นสภาพ ก่อนที่จะรีโนเวทกันนะครับ คลิปก่อนนะก็ค้างเอาไว้ก็เป็นเรื่องของการทำเพดานครับ นะทำระแนงฝ้า แล้วก็พวก นะที่เป็น ด้านหน้านะเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็น ประตูบานเลื่อนนะครับนะหรือว่าจะเป็น ตัวที่เป็นตู้โชว์อะไรประมาณนี้กล่องโชว์นะฮะตอนนี้ นะครับนะโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยก็เหลือเฉพาะในส่วนของการทำสีครับ นะตอนนี้ ทีมงานช่าง3คนนี่แหละนะนี่โดยมีช่างคันชิตนี่นะ นี่นะฮะเป็นช่างใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังลุย ทำสี ลงสีพื้นครับ นะโดยเริ่มจากที่เป็นเพดานนะฮะนี่ วันนี้ค่อนข้างที่จะครึ้มตั้งแต่เช้าเลยครับ นะแสงอาจจะไม่ดีนะวันนี้ แต่ว่าช่างทำงานได้สบายเพราะว่าไม่ร้อนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เก็บสี นะไม่ว่าจะเป็นซอกมุมต่างๆนะครับสีพื้นเนี่ยก็ใช้สีขาวครับ นะเป็นสีขาวที่ทาฝ้าเพดานครับ นะโดยเฉพาะนี่เลยนะนี่ เก็บเอาไว้นานจนสีค่อนข้างจะบูดแล้วเนี่ยนะ ได้โอกาสนี่ก็ลุยกันนะครับ นะตอนนี้ทำสีฟื้นกันก่อนนะฮะสังเกตเห็น ตัวที่เป็น วัสดุตกแต่งส่วนมากจะเป็นระแนงนะครับ นะลุงโจเองชอบที่เป็นระแนงนะเพราะว่ามัน มีมิติมี เขาเรียกว่าสวยนะสวยสำหรับลุงโจนะฮะ นะเพราะว่าออกแบบนี้ก็ คิดเองออกแบบกันเองนะครับ นะทำกันจนกระทั่งว่าออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะส่วนหนึ่งก็ กำลังทำเกี่ยวกับการตกแต่งพวกเสาครับ นะ เน้นตกแต่ง เติมบัวเข้าไปนะเป็นการเก็บงานนะฮะนี่ นะ นี่ส่วนอีกคนก็ลุย เติมสีพื้นเข้าไปครับนี่ นะซึ่งต้องเก็บสี รอบสองรอบนะฮะจนกว่า สีที่เป็นโปยิปซัมจะมองไม่เห็นนะฮะนี่ ตอนนี้ก็ยังเห็นลายๆกันอยู่ ก็คงจะต้องปล่อยให้แห้งอีกหน่อยหนึ่งก็ จะลงอีกรอบหนึ่งนะครับ นะส่วนสีที่เป็นระแนงอะไรต่างๆ ลุงโจเองก็ มีคอนเซปต์ก็คือจะทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นหลากสีนะ ท่านที่เคยเห็นสีรุ้งนะ มีสีเหลืองสี เขียวอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ จะลงให้มันเป็นริ้วแถบนะครับเน้นสีสันนะด้านหน้าเนี่ยนะสังเกตเห็นไหม นะพอเห็นทาสีขาวแล้วก็จะเห็นแผ่นบัวนะครับแผ่นบัวนี่ก็ จะลงเป็นสีเป็นสีครับ ตอนนี้ลุงโจซื้อสีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นสีน้ำ นะแม่สี นะไปเลือกมาเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะออกแบบว่าจะเอาสีอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้ให้ช่างเขาทา ลงเป็นสีพื้นกันก่อน คิดว่าวันนี้น่าจะ ลงสีพื้น ให้จนแล้วเสร็จนะฮะ นี่ ส่วนลูกค้าอะไรต่างๆก็ยัง ซื้อขายกันได้อยู่ปกตินะ แต่ว่าต้องลำบากนิดนึงนะครับ นี่โดยภาพรวมนะครับนี่นะฮะภาพรวม ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้จะ ถ่ายให้เห็นเฉพาะในส่วนของหน้าร้านนะครับ นะหน้าร้านนี่ก็จะเหลือในส่วนของหนึ่งครับ หลังจากทำสีแล้วนะครับ คืองานสีจะไปเป็นงานข้างบนนะฮะ นี่สามารถที่จะ ลงสีแล้วก็ ทาสีได้ข้างบนนะครับ นะส่วน งานเหล็กครับเนี่ยก็จะต้องทาสีนะในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กราวรั้ว กันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าจะต้องมีเขาเรียกว่า เป็นเหล็กดัดนะฮะที่ต้องเอามาตกแต่งอีกนะครับ นะซึ่งก็เดี๋ยวค่อย ทำให้ออกมาดูดีนะฮะตอนนี้ช่างก็ เก็บงานที่เป็นโครงสร้างเมื่อวานนี้ก็ลุยตรงเนี้ย นะครับ นะเก็บรายละเอียดครับ นะเพื่อให้สามารถ ตกแต่งนะครับด้วย ตัวที่ ลุงโจซื้อมานะไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้อะไรต่างๆนะเดี๋ยวคอยดู นี่ ส่วนแม่บ้านเจ้าของร้านดูนะฮะนี่นะอยากมีส่วนร่วมนะนี่นะ นี่เจ้าของร้านนะครับแม่เนริวปนุษนะนี่นะ ก็ลอกนี่ออกครับ เพราะว่า ในส่วนของที่เป็นติ๊กเกอร์เก่าๆเนี่ยนะมันก็ใช้งานมานานแล้ว เดี๋ยวก็ต้องลอกออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็สั่งมาติดใหม่นะครับ นะ ด้านนี้ก็น่าจะออกมาสวยนะครับ นะแล้วก็ที่เห็นพื้นที่เป็นซีเมนต์ แบบนี้นะครับนะก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับ นะคงจะเป็นงาน สุดท้ายนะฮะนะกระเบื้องเนี่ย ตอนนี้ลุงโจก็ซื้อมาไว้หมดเรียบร้อยนะครับ นะตอนนี้ก็ให้ช่างเขา เก็บสีกันก่อน คิดว่าน่าจะใช้เวลาสัก2 วันนะครับ2 วันนี้น่าจะเสร็จเฉพาะงานสีนะถ้าฝนไม่ตกหรืออะไรต่างๆนะ คิดว่าน่าจะเสร็จ 2 วันนะครับ เพราะว่าหลังจากลงสีพื้นเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะเหลือเฉพาะการตกแต่งนะครับ นะฮะ เสร็จจุดนี้นะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกนี่แหละนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ลุงโจอยากจะทำนะฮะ เพราะว่าระดับของ พื้นนะครับที่วางโครงเอาไว้เนี่ยนะฮะนี่นะ ความตั้งใจก็คือจะทำเป็นทางเดินนะครับ แล้วก็ทำเป็น ที่วางน้ำแข็งนะถังน้ำแข็งจุดนี้ นะครับ นะซึ่งตัวนี้มัน ระดับมันก็เขาเรียกว่า มันต่างระดับกันอยู่ประมาณ เยอะพอสมควรนะครับ นะซึ่งก็เดี๋ยวคงจะต้องได้ทำกันต่อไปนะครับ นะส่วนด้านข้างนี้นะก็อย่างว่านะก็รอเวลาแค่นั้นเองนะครับ นะก็ต้องติดตามกันนะครับว่า ร้านแนนแอนหลิวนะฮะ ซึ่งก็ค่อยๆ เก็บรายละเอียดไปเนี้ยนะ ท้ายที่สุดแล้วจะใช้เวลานานแค่ไหน ในการเสร็จสรรพ นะเพื่อที่จะได้เปิด ให้บริการ นั่งเล่นแบบชิลๆนะครับ นะเพราะว่า มันก็จะได้เข้ากันกับตัวบ้านนะครับนะซึ่งตัวบ้านของลุงโจเองนี่ก็ ทำออกมาแล้วก็เป็นการรีโนเวททั้งหลังนะครับ นี่มุมด้านนี้นะครับ นะแล้วก็มันเหลือแต่ตัวร้านนี่แหละนะครับ ที่จะต้องทำจริง ๆ ตัวร้านเนี่ยข้างในก็ทำนะฮะ นะก็ ทำก่อนด้านหน้าอีกนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จเนื่องจากว่า ข้างในร้านเนี่ยมันต้องได้ค้าขายขายของอยู่ ก็เลยค้างงาน ฝ้าเพดานอะไรเอาไว้นะครับ คิดว่าน่า จะทำนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ อ่ะโอเคนะฮะก็อัปเดตให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็อัปเดตเอาไว้เป็น story นะครับ การทำงาน นะครับใน playlist นะครับ รีโนเวทบ้านของลุงโจแล้วกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะครับณเวลานี้นะฮะนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะท่านใดอยากจะเห็นการรีโนเวทบ้านของคุณยาย ซึ่งก็เป็นช่างเดียวกันเนี่ยนะก็ไปกลับไปดูได้นะครับ ลุงโจรวบรวมเอาไว้ใน EP รีโนเวทบ้านสไตล์สถาปนิกเนี่ยเห็นไหมหลังนี้ก็เป็นฝีมือของช่างที่เห็นอยู่เนี่ยแหละนะครับ นะทำไปเรื่อยๆครับ นะนี่คือด้านหน้านะครับ พวกสวนอะไรต่างๆ นี่ก็ค้างเอาไว้แบบนี้เลย นะครับเนี่ยเป็นไซต์งานนะตอนเนี้ย อ่ะโอเค ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ